นี่ฮะมีพี่แท็กซี่คนหนึ่งนะครับอันนี้เขามาหลายครั้งละมาหลายครั้งแล้วเขายืนยันว่าเขาประกอบอาชีพแท็กซี่จริงจนป่านนี้ผ่านมาเดือนกว่าๆนะครับเขายังไม่ได้เงินสักกระบาทเดียว เขายังไม่ได้เงินสักกระบาทเดียววันนี้เดินทางไปที่กระทรวงการคลังนะครับมีลักษณะเหมือนกับพยายามปีนรั้วเพื่อจะเข้าไปหาคุณอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับมีลักษณะเหมือนพยายามจะปีนรั้ว น่าสงสารมากนะครับหลายท่านที่ไปที่กระทรวงการคลังในวันนี้ นี่ฮะคุณผู้ชมดูภาพสิครับ เจ้าหน้าที่รปภ.ก็มีน้ำใจนะครับพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็ด้วยก็เอาน้ำเอาท่ามาให้กิน นี่คุณผู้ชมครับ จะปีนรั้วเลยนะครับที่บริเวณประตูสี่ เห็นไหมฮะ เจ้าหน้าที่ก็มาห้ามปรามเอาไว้ก็คงเหลืออดนะครับไม่รู้จะสู้ยังไงไม่รู้จะทำยังไง อยากขอความเมตตาจริงๆนี่ ดูภาพไปพร้อมๆกันมีหลายภาพทีมงานของเราไป ประจำอยู่ที่กระทรวงการคลังก็ส่งมาให้ บางจังหวะเหนื่อยก็ไปนั่งอยู่บริเวณถนน ทางเข้ารั้วสี่ของกระทรวงการคลังเห็นไหมฮะ คือคนไม่เดือดร้อนคนคนคนโกหกใครเขาจะทำแบบนี้ ถูกไหมฮะผมพูดมาโดยตลอดนะว่าอย่าได้หาว่าชาวบ้านหรือว่าคนที่เขาไปกระทรวงการคลังเนี่ย เขาให้ข้อมูลไม่จริงหรืออะไรก็ตามแต่นะครับโอ้เอาเถอะครับคุณผู้ชมครับร้อนก็ร้อนวันดีคืนดีฝนตกก็หนักถ้าไม่ลำบากจริงๆเนี่ยนะครับเขาไม่ไปหรอกเขาไม่มีอะไรจะมาโกหกทั้งนั้นแหละเห็นไหมคุณผู้ชมครับ ทีนี้พอพี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับเขา เขาไปประท้วงแล้วก็มีอาการลักษณะแบบนี้ปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคุณผู้ชมครับ นี่คุณผู้ชมครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ คุณธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ ว่าได้ไปตรวจสอบ แท็กซี่คนดังกล่าวแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ ได้ไปตรวจสอบแท็กซี่คนดังกล่าวแล้ว มีชื่อว่านายพงษ์พิชาญ นะมีชื่อว่านายพงษ์พิชาญ และคุณธนกรบอกว่าแท็กซี่คนนี้จะได้เงินในวันที่เจ็ดพฤษภาคม เอาอีกแล้วคุณผู้ชมครับ มันหมายความว่ายังไงล่ะคืออันนี้สองรอบแล้วนะครับกระทรวงการคลังที่เราถามไปและก็ยังไม่ได้รับคำตอบ คุณผู้ชมจำคุณป้าท่านหนึ่งได้ไหมครับอายุห้าสิบเก้าปี เมื่อ สามสี่ วันที่แล้วที่มาประท้วงที่ด้านหน้ากระทรวงการคลังนี่แหละ แล้วก็กินยาเบื่อหนู โชคดีนะครับคุณป้าไม่ถึงขนาดเสียชีวิต คุณป้ามาวันวันจันทร์จำได้ใช่ไหมฮะคุณป้ามาวันจันทร์ หลังจากนั้นคุณรวรนก็ออกมาให้สัมภาษณ์แสดงความเสียใจต่อเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็บอกว่าคุณป้าที่กินยาเบื่อหนูเนี่ย จะได้เงินวันพุธที่ยี่สิบเก้า นะวันจันทร์ยี่สิบเจ็ดเออ ผมก็ถามไปวันนั้นว่าเอ้ารู้ได้ยังไงว่าคุณป้า จะได้เงินอีกสองวันข้างหน้าหรือวันพุธที่ยี่สิบเก้าก็งงกันทั้งประเทศว่าที่ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาถามผมกันมาตลอดว่าคุณยุคลครับคุณยุคลคะเราจะได้เงินวันไหนพอทราบไหมคะทราบไหมครับผมก็บอกว่าผมไม่รู้เพราะกระทรวงการคลังเขาไม่เคยบอกเลยว่าใครจะได้เงินวันไหนบ้าง นะแบบระบุเป็นรายบุคคลเลยอ่ะเขาไม่เคยบอกเขาบอกว่าจะโอนเงินให้เร็วที่สุดดำเนินการให้เร็วที่สุดวันนั้นก็เลยแปลกใจว่าอ้าวแล้วทำไมทีของคุณป้ากินยาเบื่อหนูถึงรู้ว่าจะโอนเงินให้วันไหน ผ่านมา สามสี่ วันจนถึงวันนี้ มีพี่แท็กซี่คนเมื่อสักครู่เนี่ยพยายามจะปีนรั้วกระทรวงการคลัง คุณธนกรก็ออกมาบอกว่าเราไปตรวจเช็คให้แล้วว่าพี่แท็กซี่คนนี้จะได้เงินวันที่เจ็ดพฤษภาคมหมายความว่าไงคุณผู้ชมครับหมายความว่าไง คือถ้ากระทรวงการคลังรู้นะ ว่าใครจะได้เงินวันไหนเนี่ย ท่านบอกเข้าไปเลย คุณธนกรเชื่อไหมครับกระทรวงการคลังเชื่อไหมครับถ้าคุณบอกพี่แท็กซี่คนนี้ว่าเขาจะได้เงินวันไหนเนี่ยนะครับเขาไม่ไปหรอกกระทรวงการคลัง เพราะเขารู้แล้วว่าเขาจะได้เงินวันที่เจ็ด แต่กระทรวงการคลังก็ทำเหมือนกับที่ แก้ปัญหาให้กับ กรณีของคุณป้ากินยาเบื่อหนู คือถ้าบอกคุณป้าแต่แรก ตอนที่คุณป้ามายืนรอเจ้าหน้าที่เป็นชั่วโมงเนี่ย ถ้าบอกคุณป้าแต่แรกว่าคุณป้าครับคุณป้าคะคุณป้าจะได้เงินอีกสองวันข้างหน้านะยี่สิบเก้าเมษายนป้าเขาก็ไม่กินยาเบื่อหนูเขาก็กลับไปอยู่ดีหรือถ้าจะให้ดีบอกเขาก่อนหน้านั้นเขาก็จะไม่ไปกระทรวงการคลัง เหมือนกับพี่แท็กซี่คนนี้ ถ้าบอกเขาตั้งแต่ต้นเขาจะไปทำไมล่ะครับถ้าเขารู้ว่าอ๋อเหรอครับวันที่เจ็ดพฤษภาก็น่าจะตรงสักประมาณวันพุธหน้า วันพุธหน้าเงินจะเข้า ห้าพัน บาทเขาจะไปทำไมแต่อันนี้ไม่บอกเขาจนรอให้เขาเนี่ยนะครับ มาปีนรั้วกระทรวงการคลังถึงบอกและที่สำคัญเนี่ยการบอกในที่นี้แสดงว่ารู้นี่ ว่าหลายๆคนจะได้เงินวันไหนแต่ทำไมไม่บอกให้ไปเรียบร้อย ผมยกตัวอย่างเช่นว่าเรากดเข้าไปในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเราไปเช็คสถานะของเราก็ควรจะบอกว่าคุณผ่านแล้วนะ เดี๋ยวคุณจะได้เงินวันที่นี้วันที่นี้ก็ทยอยๆบอกไปเรื่อยๆ คนก็ไม่ไปหรอกครับที่กระทรวงการคลัง ก็เลยแปลกว่าเออแบบนี้ทำไมบอกได้ทีประชาชนถามทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย ทำไมถึงถึงตอบไม่ได้เลย เห็นไหม ทำไมถึงตอบไม่ได้เลย